ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในช่องBOKALA GAMERนะครับผมมาอยู่ในเกม Farming Simulator 19 ครับ วันนี้นะครับผม มีรถใหม่ครับรถใหม่นะครับผมนี่เป็นนาบุญพัฒนานะครับผมคันนี้เป็นรถของนาป๊อป 3D นะครับผม อาจารย์ผมเองเนาะนี่วันนี้มาออกงานคู่กับรถเกี่ยววรพจน์ปี 2020 ตัวล่มนะครับผม พอดีมันมีงานด่วนเข้ามานะครับผมเราก็เลยจะย้ายคันนาบุญนะครับไปลงหน้างานหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราให้วรพจน์เกี่ยวรอเราอยู่ตรงนี้นะครับผม วันนี้เราจะรถ e-tag มาลากนะครับผมนี่ e-tag ของเรานะครับผม สวยๆเลยนะครับผมเป็นล้อยางแต่งแม็กซิ่งนะครับผมนี่อันนี้เป็นรถ e-tag ของช่อง TC Gaming นะครับผม นี่อันนี้ผมก็ได้มาวางเครื่องใหม่เนาะผมมาวางใส่เครื่องคูโบต้านะครับผม แล้วก็ใส่ยางเนาะแม็กเนาะมา บรรทุก รถเกี่ยวข้าวนะครับผมนี่ ไม่รู้จะลากได้หรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเราไปลองลากมาเลยครับผม เสียงอีแท็กก็จะออกลั่นนิดนึงนะครับผม ไปดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค สติ๊กเกอร์สวยๆเลยนะครับนาบุญพัฒนา เดี๋ยวเราไปอีกงานหนึ่งนะครับผม พอดีมันมีงานเร่งเข้ามานะครับ เทรลเลอร์นี้ก็จากช่องพี่ TC Gaming นะครับผม ลองฝากกันเลยครับผม โอ้โหไหวหรือเปล่า ยกหางครับนี่เราไม่ต้องยกขึ้นสุดนะ ยกแค่นี้พอ ไปกันเลยครับผม ฮึบฮึบฮึบบังคับแค่2ล้อด้วย <laughs> ไปครับผมไปไป โอเค ลากได้สบายๆเลยครับผมชิวๆเลย แท็กซิ่งของเราวันนี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อรถเกี่ยวเราโดนเสาไฟ <laughs> อันตรายนะครับอันตรายเดี๋ยวค่อยๆไปนะนี่ ก็จะเป็นคลองน้ำแล้วครับผม ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ แต่ตอนเรามาเราก็มาได้อยู่นะ <laughs> เฮ้ ย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยว นี่ <laughs> เกือบลงคลองแล้วนะครับนี่ ได้นานน่าจะไม่ไกลนะ อันนี้เป็น นายกแกเพิ่งมาบอกนะครับผมว่าให้ไปเกี่ยวข้าวให้หน่อยนะ เราก็เลยต้องย้ายเจ้านาบุญนะครับผมมาเกี่ยว อันนี้ก็ไม่รู้เจ้าไหนนะมาเกี่ยว <laughs> เขามาเกี่ยวก่อนเราไปแล้ว นี่นะครับผมคือไร่ข้างหน้าเรานี่นะ เราที่เราจะมาเกี่ยวกันวันนี้ อันนี้เขาเกี่ยวกันไปแล้ว ไร่ไม่เล็กใหญ่นะครับในไร่นี้ บรรยากาศฝน เหมือนฝนเพิ่งหยุดตกนะครับนี่ มีน้ำอยู่ตามถนนด้วย โอ้ยกา ใจเย็นครับใจเย็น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  ก็เราจะมา เกี่ยวข้าวพร้อมกับเอาอีแตนนะครับผมอีแตนบรรทุกอ้อยคันนี้มาขนข้าวก่อนนะ พอดีอีแตนเราทำยังไม่เสร็จ นะครับผม ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะ อันนี้ก็ได้ไปขนเอาบรรทุกอ้อย หลายไร่แล้วนะครับนี่ ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูได้นะครับผมที่เปิดตัวพร้อมกับ น้องส้มจี๊ดนะครับผม แล้วก็ช่องเสียเต้นะครับผมก็เพิ่งปล่อยคลิปลงไปนะครับผม ก็ไปฝากติดตามด้วยนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราลงตรงนี้เลยเนาะ พอ โอเคเอาหางลงเลยครับเอาหางลงเลย ระดับอีแท็กเลยเนาะ อย่างสวยเลยนะครับนี่นาบุญพัฒนา ฟังเสียงทีนี้ครับนี่ ดูท่านั่งครับดูท่านั่งโอ้โห <laughs> อย่างเฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยว ช่วงนี้ก็ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับนี่ช่วงนี้ สางอุ้มครับผม นี่ดูผมชอบสติกเกอร์ตรงนี้มากเลย นาบุญโอ้อย่างสวยเลยนะครับนี่ มันแดดๆเนาะเดี๋ยวเรากางร่มนิดนึงนะครับ นี่ดูร่มครับโอ้โหอย่างสมจริงครับร่ม <laughs> ลุยกันแล้วครับผมวันนี้สายแล้ว เถ้าแก่เบิกคันใหม่ให้อีกครับผมนี่ ช่วงนี้ฤดูเกี่ยวข้าวครับ จะต้องเบิกคันใหม่แล้ว <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะมันเป็นข้าวอะไร แต่ผมว่ามันสวยดีเนาะ มุมมองภายในก็จะประมาณนี้ครับผมสวยๆเลยนะ ไอ้นาบุญนี้ control เดินหน้าถอยหลังมันจะมาอยู่ตรงกลางนะมันจะไม่อยู่ข้างขวาเหมือนวรพจน์ของผมนะครับผม ก็แต่ละคันมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ไม่รู้ว่านายหน้าไปรับงานไว้กี่ที่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเก็บงานไปตามนายหน้าครับผม ไปครับผมไปเลยยาวๆครับยาวๆ แบบมันไม่ค่อยมีคันนานะครับผมมันก็เลยเกี่ยวง่ายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อยู่ทุ่งนะครับนี่ ก็จะมีบ้านไม่เยอะนะครับผมบ้านกลางทุ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บหัวงานกันตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โหฟางขึ้นมา <laughs> ตรงนี้เลย เวลาเรามาจะมาอัดนี้ผมว่าอัดยากอยู่นะ <laughs> ปากกว้างนะครับในคันนี้นาบุญคันนี้ปากอย่างกว้างเลยนะ แป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จนะผมว่า ข้างหน้าเราก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับผม เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมพามาเกี่ยวข้าวโพดเนาะ เราไม่ค่อยได้เกี่ยวข้าวโพดกันเลย ไม่ใช่ไม่ค่อยหรอก ยังไม่เคยเกี่ยวข้าวโพดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องจัดแล้วครับผม ก็ ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกสักรอบนึงนะครับผม ที่ช่วยกัน support ติดตาม YouTube BOKALA GAMER นะครับผม ยอดผู้ติดตามก็ 1,000 คนแล้วนะครับผม ผมก็ได้ทำการแจกวรพจน์ ปี 2009 สีเขียวไปแล้วนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ไปโหลดก็ ไปโหลดมาเล่นกันเลยนะ แปลงนี้ก็น่าจะประมาณ 10 ไร่ไหม ผมว่าประมาณ 10 ไร่เนาะแปลงนี้ แป๊บเดียวนะครับผม อันนี้เรามาเกี่ยวคนเดียวเนาะ อันนี้นาบุญนะครับผม นาบุญพัฒนานะครับ จากนักป๊อป 3D นะครับผม เป็นอาจารย์ผมเองเนาะ น้องๆก็คงต้องรู้จักแหละ <laughs> แต่ละลั่นเลยครับผม แต่ละลั่นเลย สลับมาเป็นมุมมองภายในบ้างครับนี่มองเห็นชุดสายพานเนาะ สวยๆเลย อันนี้ก็เป็นนาน้ำนะ ท่านผู้ชม ก็เกี่ยวไปดูปลาไปด้วยนะครับผมถ้ามีปลา เราก็จะลงเก็บปลานะ <laughs> โอ้เต็มพอดีครับผมนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปเทก่อนนะครับผม บีบแต่ปลุกลูกน้องครับผมไม่รู้จะตื่นหรือยังโอ้ข้ามคลองซะด้วยถึงไหม ปึ๊บ เดี๋ยวเราลองไปขยับรถอีแตนดูนะครับผมว่าจะถึงหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ตกคลองเนาะลูกพี่เอ้ย โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอ้ดูฝนมานะครับนุ่น ฟ้าฝนนะครับนุ่นโอ้ มาแล้ว เราต้องเร่งมือนะครับเราต้องเร่งมือนะครับฝนมาแล้วนะครับนุ่นโอ้ผมเพิ่งดูสังเกตเห็น พายุนะครับนี่ผมว่าโอ้โห เดี๋ยวเราต้องเร่งมือแล้วนะครับนี่ ต้องเร่งนะครับฝนมาแล้วครับ โอ้เจ้านี้ว่าแปลงไม่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม อีกประมาณรอบหนึ่งนะผมว่า ถ้าข้าวไม่หมดแบบนี้ ก็แก่ด่าพอดีนะครับ โอเคเสร็จพอดีแล้วครับผม นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจอดรถ ไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราเอาข้าวไปขายก่อนปากลงนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราเอาข้าวไปขายนะครับผมขึ้นหรือเปล่าเนาะ <laughs> ปึ๊บนี่ขึ้นสบายสบายครับผมมีแต่เราคันนี้ เป็น6ล้อนะ นี่ ดูกระจก <laughs> กระจก เน้นใส่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้ไม่ค่อยเน้นนะ <laughs> เน้นสวยงามครับเน้นสวยงาม อ๋อลืมเปิดไฟเลี้ยวนี่ ขับรถนี้เราต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมเพื่อให้สัญญาณเนาะ ปึ๊บโอ้ยกล้อหน้า ข้างหน้าเรานี่เองโอ้ทำไมผมขับไม่ตรงถนนวะ <laughs> เรามาส่งข้างหน้านี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกี่ตัน2 ตันเลยเหรอโอ้โห โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเอาบินครับผมนี่ โอเคครับผมไปขึ้นรถครับ เดี๋ยวเราต้องเทไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว เขาน่าจะเอารถตักนะครับผมมาตักเข้าใน ที่อันนี้เนาะก่อนที่เขาจะเอาไปขายเนาะ โอเคเอา มันจะเกะกะไหม เดี๋ยวผมโอ้อันนี้ใครเอามาเทไว้ตรงนี้วะ <laughs> น่าจะเป็นเจ้าที่เกี่ยวข้างเรานะครับ โอเคครับผมเราเทตรงนี้เนาะ โอ้รถโดดรถโดด โอเคครับผม โอเค รถสาวขึ้นครับ ตัวรถเราหนักเท่าไหร่ 7 ตันเองนะครับผมรถคันนี้โอ้โหก็หนักอยู่นะ7 ตัน <laughs> โอเคครับผมรับ ใบเสร็จกับรับเงินนะครับผมไป กันเลย เอ้ยเลย โอเคฝนหายพอดีงานเสร็จฝนก็หายนะครับ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ